ชอบไหมครับ โอเค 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 พร้อม
พร้อมเหรอ
ผมพร้อมตลอด
ไหวไหมพี่แม็ก
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับทุกคน
ไม่มีเหนื่อย เพื่อชาว Area แปดสิบหกไม่มีเหนื่อย โอเค โอเคครับผม โอเคนะห้าสี่สามสองหนึ่ง action เป็นยังไงบ้างครับผมกับโชว์เมื่อกี้นี้
โอ้ยคุณว่าเป็นไงฮะ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ โอ้โห โอเค ผมถามผมขอถามกันกันกับแซมหน่อยครับผมว่า เป็นยังไงบ้างกับการมาร่วมโชว์สุดพิเศษครั้งนี้ของแฟนมีตมีนปิง เป็นยังไงครับ
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยมากครับเหนื่อยกว่าเมื่อวาน
จริงปะเนี่ย
หมายถึงว่าเหนื่อยซ้อมเหรอ ครับ ซ้อมหนักมากไง
โอเค
แต่ว่าทุกคนสนุกไหมครับ
ทุกคนสนุกเราก็หายเหนื่อยแล้ว
เออ ดีนะ ไม่ถามว่าเอาอีกรอบไหมครับ โอ้โห
เหนื่อยมาก
หยุด อุ้ย น้ำศักดิ์สิทธิ์ โอเค แซมครับ โอเคกินน้ำก่อนแซมครับเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าชิลๆใช่ไหมทุกคน
แหมยังไม่สามสิบยังไม่รู้หรอก
อุ๊ยแรงอ่ะ
ใกล้แล้วเราใกล้จะสามสิบแล้วนะก็ขอนิดนึงเนาะให้เวลาผมปวดเข่าแป๊บนึง โอเคไหมเอางี้ เดี๋ยวผมขอถามมีนปิงบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับผมทำไมถึงเลือกสองคนนี้มาเป็น guest พิเศษของเรา ผมเข้าใจคุณดีเลย
เข้าใจเข้าใจ อันนี้คุณเข้าแก๊งลุงเหรอ
เอาแกงลุงเลย อุ้ยเอ่อ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ผมผมผมไปเป็นป้าน้าอาก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ก็คือแบบ คือเราจะมาเป็นลุงเหมือนกันไม่ได้ไง
มันมันทับลาย มันทับลาย
มันทับลาย
ไอ
ไม่แต่ว่าผมอะมีลุงคนเดียวนะ
รู้แล้ว
ลุงลุงเฮ้ยเฮ้ยไม่นี่ลุงลุงไหนพูดดีๆเลยลุงไหน
ตอนแรกเราก็คิดว่า ตอนแรกเราก็คิดว่าให้ทิชชู่มาซับเหงื่อให้มาซับน้ำตาโธ่เออ
ครับผมอ่ะ
เอาเงี้ยเอางี้พูดนานยังไม่รู้คำตอบเลยว่าทำไมนะทำไมถึงเลือกกันกันกับแซมเป็น
ฮะ
special guest ของเราในวันนี้ครับ
อ๋อ
ตอบแล้วเหรอ ยัง
ยังยังไม่ได้ตอบยังไม่ได้ตอบยังไม่ได้ตอบเมื่อกี้กำลังจะอันนี้
ยัง
กำลังแย่งกันตอบแย่งกันตอบนั่นแหละก็เพราะจริงๆอ่ะ มีนชวน กันกันกับพี่แม็กได้นี่คือโคตรสุดยอดนะเอาจริงคือเขาเสียสละเวลามาซ้อมมานอนดึกกับเราอะไรเงี้ยแบบตั้งแต่ทุ่มเฮ้ยหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนทุกวันเลยแล้วก็กลับแบบตีหนึ่งอะไรเงี้ย แบบขอบคุณมากๆเลยแบบรู้สึกว่า ดีใจมากๆเลยที่ได้มาเต้นกับ ทั้งสองคนแล้วก็อีกสองคนนี้ก็เก่งมากเหมือนกันครับเขาซ้อมแบบกันหนักจริง
แล้วปิงล่ะครับทำไมถึงเลือกแซมเป็น special guest ของเรา
ๆฮัลโหล
แซมหายไปแล้ว ช่วยด้วย
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ทำไมถึงเลือกแซมเป็น special guest ของเราครับ
อ๋อคุณแซมอ่ะ
อ๋อ
เออ
วันนี้เขาเต้น
ไม่เหมือนเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวานเมื่อวานย้ำสี่รอบ
เมื่อวาน มันติดไง มันติดมันติดขอโทษครับ ก็จริงๆแซมแซมแบบอย่างที่ปิงบอกเมื่อวานเลยก็คือแซมแบบตั้งใจมากจริงๆตอนแรกเพลงเนี้ย เอาจริงๆเพลงนี้ยากมากเพลงวายแบบยากมาก
ใช่
แต่ว่าแซมแบบแบบช่วยสอนปิงแบบช่วยแก้ท่าอะไรอย่างงี้ตลอดเลยใช่ ใช่แซมเก่งมากตบมือให้แซมหน่อยครับตบมือให้แซมหน่อยครับ
จะบอกว่าเห็นเขาแบบว่าเหมือนเหมือนนะเหมือนจะกัดกันอย่างนี้นะแต่เวลาแบบว่ามีอะไรเขาสองคนคุยกันตลอดนะแบบว่าเฮ้ยแซมยังไงดีเฮ้ยปิงเราว่าอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ตลอดข้างหลังเวทีอยากให้ทุกคนรู้ไว้นะครับผมเป็นพี่น้องที่น่ารักมากๆนะฮะ
จริงเหรอวะ
แซมคือ
อ๋ออ๋ออ๋อจริงก็ได้
กูกูก็ขายสดิบสดีเลย
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
อ๋อ
โอเคโอเคเราเงียบๆไว้
ถือว่าเป็น ผู้มีพระคุณคนหนึ่ง
เออโห
ยิ่งใหญ่วานยังเรียกอีกแบบหนึ่งเลย
โอเคก็ถือว่าน่ารักมากนะครับสองคนนี้นะฮะเออเป็นไงก็เห็นพวกเรานะครับห้าคนบนเวทีนะฮะก็อาจจะมีบางคนปวดเข่าบ้างก็ไม่เป็นไรให้อภัยเขาเนาะ นะ
ครับ
โอเคครับผมกับเพลงที่จบไปตะกี้นี้ทำไมถึงเลือกสองเพลงนี้มาโชว์ครับ
รู้สึกว่าไฮบอยเนี่ยชอบนะใครชอบไฮบอยไหมฮะ อ่า แล้ว โอ เอ็ม จี เมื่อวานน่ะชอบไหม น่ารักเนาะคนเต้น น่ารักไหมฮะว่าน่ารักไหม
อ๋อ คนเต้นคนคนเต้นคนนี้เหรอ
คนนี้ อ่า
จะทำอะไรอ่ะ
เอ้ยแต่เวลาเอาจริงได้เห็นตอนที่รันทูไหมเวลาที่เรานั่งดูปิงกับแซมเต้นอะ
ซ้ายบ้างนะ เท่มาก
โคตรเท่
ฮะ
ไปสักหนึ่งแมตช์ไป
อยากดูอีกรอบ ขอเวลาชั่วโมงหนึ่งก่อน
เฮ้ยอย่าอย่าพูดอย่างนั้น
อย่าขอรอจริงนะ
ตอนแรกพี่แม่ขอกี่ชั่วโมง
ขอสี่เดือนได้ไหม ขอไปรักษาเข่าหน่อยนะ อ่ะโอเคก็เรียกได้ว่าเวลาอยู่ด้วยกันห้าคนก็จะเป็นครอบครัวสุขสันต์กันอย่างนี้นะครับผมมาไหนๆเราก็อยู่ด้วยกันห้าคนละเดี๋ยวผมว่าเรามาเล่นเกมสักนิดนึงดีกว่าไหม อ่าเกมวันนี้ อยากได้เหมือนเมื่อวานไหม ไม่เอาเนาะไม่เอาเนาะมันเดี๋ยวมันซ้ำมันซ้ำวันนี้นะครับเป็นเกม